สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โคกหนองนาสวนป่าลุงวีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะฮะของการ อบเจ้า กระท่อม ก้านแดงนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็ทำเสร็จภายในเวลาสักไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะฮะไม่เกิน2 ชั่วโมง40 ถาดนะฮะ40 ถาด ทดลองดูว่า ภายใน5 วันเนี่ยถึง6 วันเนี่ย จะ มี ขึ้นมาเป็นแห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 นขนาดนั้นเลย จริงไหมตามที่เราดู ใน YouTube นะครับ ก็ทดลองดูเนาะเดี๋ยวว่ากันนะฮะถ้าขึ้น มาแล้วก็แหม คงจะดีไม่น้อย คงจะมี ขนมค่าขนมได้กินบ้างแล้วเนาะแหมเขาบอกว่าขายกันถาดหนึ่งตั้ง หลายพันทีเดียวเชียวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ5 วันจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบครับ